สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วน แอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะม็อบหยุดนะคะ เป็นวันหยุดของม็อบบรรยากาศก็จะแปลกๆไปนะคะ ไม่ได้อยู่ในโรงแรมหรือว่าในสนามบินหรืออะไรนะ ก็อยู่ที่บ้านของม็อบเองนะคะ อย่างที่ม็อบได้บอกนะคะ ห่างหายไปนานไม่ได้หายไปไหนนะ แอบหนีไปเกาหลีมาจ้า ไปจิ้มหน้ามานะคะ ไม่ได้ไปทุบหน้านะเธอ เพราะว่า รู้สึกว่า อยากแบบหน้ามันต้องเติมวิตามินบ้าง มันต้องแบบโดนเข็มบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแอบไปเติมมานะคะ ก็เลยห่างหายกันไปนานนะ มีน้องนะทักเข้ามานะคะว่าพี่ไม่ทำวิดีโอแล้วหรอคะหายไปเลยอะไรเงี้ยทำอยู่นะ แต่ว่าฉันแอบไปเที่ยวนั่นเองนะ วันนี้นะคะม็อบจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ ในการ train นะคะ ขออภัย train แอร์โฮสเตสนะคะในประเทศอเมริกาเนาะในสายการบินที่ม็อบทำการบินอยู่นะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เห็นภาพเนาะแล้วก็มีประสบการณ์ร่วมไปพร้อมๆกันกับม็อบในคลิปนี้นะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าพอเราอะสมัครอะไรได้รับทุกอย่างเรียบร้อยได้ confirm อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมเราจะได้วันที่เราต้องไป train แล้วก็เลือกเขาจะมีมาให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนม็อบก็เลือกไปจำไม่ได้ช่วงแบบมีนาอะไรประมาณนี้แหละม็อบก็ไม่ได้มั่นใจนะเพราะว่ามันประมาณ 2-3 ปีแล้วนะแล้วคราวนี้พอเราเลือกวันที่เราไป train เสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปเธอม็อบก็เก็บกระเป๋า เดี๋ยวจะมีคลิปนะคะที่ม็อบทำแยกให้ละกันเนาะเป็นแบบว่าเก็บกระเป๋าไป train นะมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะคะ เพราะว่าบางคนเนาะอาจจะมีโอกาสได้ไป train นะคะกับสายการบินต่างๆ หรือว่าน้องๆนะคะที่มีความฝันแล้วเผื่อแบบว่าวันไหนที่ได้ไป train แล้วนะคะ จะได้กลับมาดูคลิปนี้ได้นะว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะพอคราวนี้ม็อบเก็บกระเป๋าไป train เสร็จปุ๊บพอไปถึงวันแรกไปที่สนามบินเขาจะมีตั๋วเนาะทางสายการบินอ่ะเขาจะออกตั๋วให้จากสนามบินที่บ้านนะคะ บ้านของ hometown ของเราเนาะอย่างเช่นอย่างของคนอยู่นิวยอร์กเขาก็จะออกจากนิวยอร์กให้อย่างคนอยู่บอสตันเขาก็จะออกจากบอสตันให้ไปที่ base ที่ไปที่ base ใหญ่นะคะที่รัฐจอร์เจียเนาะ โอเค คราวนี้พอเขาออกตั๋วเครื่องบินให้ฟรี แล้วเขาก็มีโรงแรมให้ฟรีด้วยก็คือที่พักนั่นแหละเนาะให้ฟรีนะคะ ซึ่งแต่ว่าในห้องน่ะเราจะอยู่กับ roommate อีกคนนึง แต่ว่าเป็นเพศเดียวกันกับเรานะ อย่างเงี้ยเราผู้หญิงเราก็จะมี roommate เป็นผู้หญิง อย่างคนเป็นผู้ชายก็จะมี roommate เป็นผู้ชายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซึ่งม็อบมีความรู้สึกว่า ทางสายการบินอ่ะค่อนข้างลงทุนกับแอร์โฮสเตสเยอะมากๆเลยนะเขาก็คงอยากได้คนไปทำงานนั่นแหละเนาะก็เขาลงทุนให้ทั้งตั๋วเครื่องบินฟรีที่พักฟรีนะคะ แล้วก็มีรถรับส่งนะ จากที่โรงแรมนะคะ ไปที่ศูนย์ train นะทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่ง การลงทุนกับคนหนึ่งคนในการที่ไปอยู่ตลอด 6 สัปดาห์ มันไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนไงหมายถึงว่าคนหนึ่งคนอะลงทุนไปแต่เขาอะลงทุนไปกับเป็นร้อยร้อยคนอะมันต้องใช้เงินมหาศาลมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเขาเลยอยากให้ทุกคนอะผ่านแล้วก็ติดปีกนะ เหมือนเขา set up มาให้ทุกคน success อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองด้วยอะมันก็จะยากเนาะพอคราวนี้มาไปวันแรก ไปที่โรงแรมเขาจะมีการ test ไอ เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นแบบว่าโควิดเนาะเขาก็เอา มาที่ใส่จมูกอะเธอเออฉันจำไม่ได้ละนะเขาก็หมุนหมุนหมุนปั่นปั่นจมูกอะไรเงี้ยเช็คดูว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่า ถ้าเป็นโควิดก็ส่งกลับบ้านนะเดี๋ยวค่อยกลับมา train ใหม่ แต่ถ้าไม่เป็นก็ยินดีต้อนรับนะคะ หลังจากนั้นนะมอก็พอไปวันแรกทุกคน oh my god เหมือนตื่นเต้น freshie freshie เธอเข้าใจปะแบบว่าเด็กใหม่มาเจอเพื่อนใหม่เหมือนเปิดโรงเรียนวันแรก มีเพื่อนทุกชนชาติจริงๆ มีผิวทุกสีผิว ทุกสีผิวบนโลกใบนี้ เออมันเขาเป็นแบบ flight ที่เป็น international มากๆเลยเธอ มีทุกชนชาติ มีหัวดำหัวทอง หัวแดง หัวขาว มีหมดจริงๆ เออแบบ นึกอะไรได้ก็คือมีหมดในคลาสนั้นเลย ซึ่งคลาสของม็อบเนี่ยมีประมาณ100กว่าคนได้ ซึ่งคลาสหนึ่งเนี่ยแต่เขาก็จะแยกเป็น section 1 2 3 4อะไรเงี้ยนะ ของม็อบอะได้ section ประมาณ section ที่ 4 นะคะ ก็คือเรียนจากเที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืน เรียนวันละประมาณเนี้ยแหละ 12 ชั่วโมง เรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ เออ นะ พอไปวันแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ว่าอุ๊ยเราแบบ เธอเข้าใจอารมณ์ปะว่าเราก่อนหน้านี้มันคือความฝันที่เราอะอยากจะทำอาชีพ โอ้สะอึกอีกแล้วแป๊บนึงกินน้ำก่อน เออ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่เราแบบว่าอยากทำเออ มันเป็นความฝันของเรา เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันตื่นเต้น มัน คือเขาจะทุกอย่างมันใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ย พอไป week แรก เขาก็บอกนะว่ารายละเอียดต่างๆ มากมายอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องสอบให้ผ่าน 90%จากที่กรมการบินเนาะเขากำหนดมานะคะว่าเราจะต้องสอบผ่านเกิน 90%ขึ้นไปถึงจะได้ใบประกาศเป็นflight attendant อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ในทุกๆ week จะมีการสอบ ก็อย่างที่หมอบอกจะสอบ 6 ครั้งบวก final ก็คือ 7 ครั้ง มันในแต่ละ week จะสอบทุกๆ week แล้วก็บวกอีก final อีกหนึ่งครั้ง แล้วมันจะมีสอบพวกเปิดประตู สอบเปิดหน้าต่าง สอบอพยพอะไรอย่างนี้อีกเธอสอบแบบสอบโอ้โหเรียนแล้วก็สอบเรียนแล้วก็สอบเรียนแล้วก็สอบแบบนั้นจริง ๆ เลยนะ เพราะเขาต้องการอยากจะวัดว่าเรามีความพร้อมในการ ที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารเนี่ยมากแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่มาเรียนแล้วก็นู่นความรู้นู่นเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะอ่ะพอไป week แรกปุ๊บยังไม่จบ week แรกเลยแล้วเนี่ยอ่ะพอไป week แรกนะคะ ก็ไปนั่งฟังมันเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทเนาะซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอยู่แล้วนะคะเขาก็บอกว่าเออมี route บินเท่าไหร่ มี base อะไรบ้างประมาณนี้ พอ week แรกเนี่ยม็อบยัง chill อยู่นะ เออ ยังมีความรู้สึกว่ายังเฟชชี่เธอยังตื่นเต้นยังเจอโอ้เพื่อนๆมากมายอะไรอย่างเงี้ย พอไป week ที่สองเริ่มหนักขึ้นละ week ที่สองก็เริ่มเรียนเกี่ยวกับ เป็น เริ่มเข้าสู่เนื้องานมากขึ้นนะคะว่าพอเราเป็นแอร์ปุ๊บเราไปถึงสนามบินเราจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องมีการไปบีฟกับลูกเรือบีฟกับกัปตันเนาะว่าในเที่ยวบินนี้มีความพิเศษอะไรไหมมี สภาพอากาศเป็นยังไงต่างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเรียนเสร็จปุ๊บเราก็คือเนื้อหาไม่ได้ยากแต่รายละเอียดมันเยอะมาก เราต้องจำทุกอย่างอ่ะเธอเราจำเสร็จปุ๊บอ่ะก็สอบ ของม็อบเรียนจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ สอบวันจันทร์ เออแบบนี้เลยนะ เรียนจันทร์ถึงเสาร์หยุดอาทิตย์หนึ่งวันแล้วก็สอบวันจันทร์แล้ววันจันทร์สอบเสร็จปุ๊บเรียนต่อเรียนของ week ใหม่ถัดไป ก็เลยแบบเธอมันค่อนข้างหนักจริง ๆ แล้วเราอ่ะ คนไทยไงก็เรียกไงเธอไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็น ภาษาที่หนึ่งของ เราไม่ได้พูดเป็นภาษาแม่ว่าง่ายๆ เราก็เลย จะยากนิดนึง เพราะว่าหนึ่งศัพท์เทคนิคต่างๆเราคำภาษาอังกฤษที่เราไม่เคยเจอเลยอย่างเงี้ยแบบไม่เคยเจอนะ มันก็จะยากแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าทางสายการบินเนี่ยเขามี dictionary เนาะให้ แต่ต่อให้เปิดไปอะแล้วพอเอาไปเข้าไปเทียบกับในประโยคที่คำถามที่เขาถาม มันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเธอมันก็แบบเออมันแปลไปได้หลายอย่างถูกปะในความหมายของภาษาอังกฤษกับในความหมายของภาษาไทย มันแปลไปได้แตกต่างกัน เออ แต่มันก็ช่วยได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่า เออจะแปลได้ทั้งหมด ว่าง่ายๆประมาณนั้น พอ week ที่สองก็ สอบผ่านไป พอ week ที่สามเธอ oh my god เธอหนักมาก มันเป็นอะไรที่แบบ เรียนแบบหนึ่ง เรียนการช่วยเหลือ ผู้โดยสารแบบ เขาเรียกว่า medical เออ medical นะ พวกการปั๊ม CP ปั๊มเนี่ย CPR การใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการช่วยปั๊มหัวใจให้กับเด็ก เด็กทารกเราจะต้องช่วยยังไง เด็กเล็ก เด็กโต ผู้ใหญ่ ก็จะมีแบ่งแยกย่อยกันไปอีก แล้วก็มีการสอบด้วยนะ สอบปั๊มหัวใจ สอบ CPR นะคะ ก็จะมีโอกาสให้ทั้งหมด 3 ครั้ง ถ้าครั้งหนึ่งไม่ผ่านเนาะเขาก็จะให้โอกาสครั้งสองถ้าสองไม่ผ่านปุ๊บก็มีครั้งสามใช่ปะพอครั้งสามไม่ผ่านก็ส่งกลับบ้าน ถ้าไม่ทำทั้งสามครั้งไม่ผ่าน เออหมายถึงว่าให้โอกาสถึงสามครั้งแล้วไม่ผ่านก็ส่งกลับบ้านนั่นเองนะคะ อ่ะพอสอบไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมาเรียนในเรื่องของการอพยพผู้โดยสารเนาะ ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ เคยเห็นไหมถ้าหลาย ๆ คนคงเห็นที่เป็นแบบว่าคลิปวิดีโอที่ เขา train แล้วเขาสไลด์ลงมา สไลด์ลงมาจากเอสไลด์ สูงสูงอ่ะที่อยู่บนเครื่องบินอย่างนั้นแหละเรา train อย่างนั้นเลยเราแบบขึ้นไปปุ๊บแล้วก็กระโดดแล้วก็กระโดดลงมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะมีถ้าเครื่องบิน land ในน้ำ land ในน้ำเราจะต้องอพยพผู้โดยสารยังไง จะเปิดเรือแพยังไง อะไรอย่างเงี้ยอย่าง week แต่ week เนี้ยสนุกมากนะ อย่างบางทีเขามี ในเขามีสารเคมีตัวหนึ่งนะซึ่งหมอไม่รู้ว่าอะไรนะเขาก็แบบสมมติว่าถ้าเป็นน้ำทะเลอย่างเงี้ยเราไป land ในน้ำใช่ปะไอ land บนทะเลอย่างเงี้ยแล้วน้ำทะเลมันเค็มกินไม่ได้เราก็เอาน้ำทะเลเนี้ยใส่สารเคมีตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าอ่ะเป็นน้ำแบบที่ไม่เค็มอ่ะเออให้เราแบบดื่มประทังชีวิตได้ หรือบางทีเขามีปากกาเมจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วหย่อนลงไปตรงพื้นทะเลอ่ะเธอ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีจากน้ำทะเลสีฟ้าๆแล้วก็จะกลายเป็นเขียวเข้มเป็นสีแบบสะท้อนแสงสีอะไรอย่างเงี้ย ช่วยทำให้แบบว่าคนที่เขา เรือหรือว่าคนที่ลาดตระเวนอ่ะแอมเขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยสามารถมองลงมาแล้วเห็นว่า เฮ้ยตรงนี้มีคนขอความช่วยเหลืออยู่ เออ มันแบบมันเป็นแบบ unseen มากแบบโอ้ยของแปลกๆเออของแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้เรียนใน week นั้น แต่ว่า week นั้นก็คือยากมากเรียนกันแบบเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเอาจนวินาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะเธอคือเหนื่อยมากกลับมาก็คือสะบักสะบอมแต่ว่าเราแบบจะไปเออระเหยไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่หมอบอกภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ เพื่อนๆเขาอาจจะเพื่อนคนที่เป็นต่างชาติอะเนาะที่เขาแบบใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะเขาก็อ่านผ่านๆเนาะอาจจะอ่านรอบสองรอบเขาก็เข้าใจแล้วเขาจำได้แล้ว แต่สำหรับเราอะมันไม่ใช่ไง อย่างม็อบอะม็อบต้องแบบถ้าอย่างเพื่อนนอน8 ชั่วโมงม็อบนอน4นะเออม็อบมาจดสรุปย่อมาอ่านมา ทำความเข้าใจในบทเรียนที่เราเรียนเตรียมตัวสอบเก็งข้อสอบอะไรประมาณเหมือนเรียนในมหาลัยเลยอะเธอต้องแบบเป็นแบบนั้นจริงๆ เพื่อนออกไปกินข้าวข้างนอก เพื่อนออกไป สังสรรค์ปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ฉันไม่ ฉันจะอยู่ที่โรงแรม อ่านหนังสือ กินช่วงนั้นน้ำหนักลดลงมาก น้ำหนักแบบเห็นอ้วนอย่างนี้นะแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อ้วนนะแบบก็อ้วนแหละแต่ว่าคือก็ผอมกว่านี้เออ ก็ กินแค่พอประทังชีวิต เออเพราะเวลาที่เหลือฉันจะเอาไปอ่านหนังสือ ซึ่งแบบคุยไม่ได้คุยกับพ่อแม่ ไม่ได้คุยกับสามี ไม่ได้คุยแบบ ไม่ได้คุยกันยาวๆอ่ะแค่โทรหาว่าเออโอเคสบายดีนะ เดี๋ยวขอเวลาไปอ่านหนังสือก่อนอะไรอย่างเงี้ยเธอมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แล้วก็พอแต่ว่าชีวิตในนั้นอ่ะเป็นชีวิตที่สนุกนะมันไม่ได้เคร่งเครียดอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบว่า ก็รู้สึก enjoy กับมัน แล้วก็รู้สึกแบบเปิดใจ เพราะว่าหมอค่อนข้างอย่างที่บอกมันเป็นอาชีพที่เราอยากจะทำมานานแล้ว มันเป็นอาชีพในฝันเนาะหมอก็เปิดใจมากๆเลยว่าอ๋อเราเหมือนเราได้เรียนรู้สิ่งที่เราอยากจะรู้มานานอ่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบนี้เหรออุ้ยเครื่องบินเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยอ๋อแบบนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบสนุกและตื่นเต้นมาก แต่ว่ามันก็มาด้วยความเหนื่อยมากๆเช่นเดียวกัน พอ week ที่4เนาะ week ที่4 week ที่5เนี่ยเขาจะรวมกันเป็นเรียนเกี่ยวกับเครื่องบิน เครื่องบินทั้งหมด ประตูหน้าต่างที่เราจะต้อง คอยอพยพผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยเธอ ซึ่งประตูอ่ะมีแบบอ่ะมอต้องเรียนทั้งหมดเลยนะ ในสายการบินมีกี่ type กี่ลำเราต้องเรียนหมด ประตูหน้าต่าง แล้วเธอคิดดูว่ามันจะมีวันที่สอบประตูอย่างเงี้ยสอบประตูจะต้องจำให้ได้ว่า ประตูเนี่ยมันมีทั้งหมด 12 ประตู 8 หน้าต่างอ่ะจะต้องจำให้ได้ว่า 12 ประตูเนี้ยมันมีการ verify ยังไง มีการล็อกไม่ล็อก ต้องคอยดูว่าล็อกแบบปลอดภัยไหม อันนี้ไม่พอเวลาจะเปิดประตู มันไม่ล็อกใช่ไหมแบบพอ unlock ใช่ป่ะแล้วอันเนี้ยมันปลอดภัยที่จะเปิดประตูหรือเปล่า มันไม่ใช่แค่แบบเปิดดึงไออะไรนะลูกบิดนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดประตูมันไม่ใช่ เธอมันมีอะไรมากกว่านั้น มันเรียนกันจริง ๆ จังๆเลย เออ เรียนกันแบบทุกทุกอย่างในประตูเลยอะเธอ มันแบบละเอียดมากๆอย่างนั้นจริง ๆ พอ Week ที่6 week ที่ 6 เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง service ละเออก็จะเริ่ม relax ขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเนาะ service การบริการแล้วก็แต่เราก็ต้องจำให้ได้นะอ๋อบริการแบบ first class แบบ economy class บริการแบบ เสิร์ฟอาหารยังไง ชงเครื่องดื่มยังไง อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สนุกนะแล้วก็จะมีวันที่เขาให้เราชิมไวน์ว่าไวน์แต่ละตัวที่เสิร์ฟบนเครื่องเนี่ย มีรสชาติแบบไหนเป็นยังไง แต่ว่าวันนั้นก็คือเป็นวันที่ใกล้ๆที่จะจบแล้วนะ ไม่ใช่วันที่แบบว่าเออเป็นวันค่อนข้างจะ relax relax แล้วแบบสุดท้ายก็จะสุดท้ายสุดท้ายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้เป็นคลาสให้เราเรียนชิมไวน์เออกับชีสชิมไวน์กับมาการองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ ได้เปิดประสบการณ์ เปิดสัมผัสใหม่ๆ เกี่ยวกับไวน์เนาะเพราะว่าอ๋อไวน์แดงไวน์ขาวกินกับชีสรสชาติจะไม่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย เพราะเขาต้องการจะให้เราสามารถไปพูดคุยกับลูกค้าบนเครื่องได้ว่าอ๋อไวน์ขาวแบบนี้นะไวน์แดงแบบนี้นะ แต่เขาไม่ได้ให้เราแบบกินเมาอะไรอย่างงี้นะเธอจิบแค่แบบนิดเดียวแค่ชิมอ่ะเออเหมือนชิมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนาะคราวนี้พอ ปุ๊บจบ week ที่เราเรียนเกี่ยวกับ service ปุ๊บเขาก็จะให้เราสอบเป็นงานสอบ final เขาก็จะเอาทั้ง6 week ตั้งแต่ week 1ถึง week 6เนี่ยมารวมกัน แล้วก็สอบถ้าใครตกห้ามถ้าใครต่ำกว่า 90% ก็โดนส่งกลับบ้าน ถึงแม้ว่าตลอด 6 สัปดาห์ที่คุณทำมาคุณทำได้แบบ 90 มาตลอด แต่สอบ final คุณสอบไม่ได้ก็ say goodbye กลับบ้านถึงแม้ว่าจะเหลืออีก 2 วันจะรับปีกอะ่ะเขาก็ส่งกลับบ้านเหมือนกันเธอ ถ้าในเมื่อมาตรฐานมันไม่ได้ เขาก็คัดออก ประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีการสอบประตูนะคะ สอบประตูเป็นโอ้ยเธอเครียดมากแบบว่า คือเธอต้องจำให้ได้ ซึ่งสอบประตูเนี่ยเขาจะให้โอกาส 3 ครั้งในการ สอบประตู แล้วถ้าเราตอบผิดใช่ปะหรือเราทำผิดอ่ะเกิน3ครั้งใช่ปะก็ส่งกลับบ้านเหมือนกัน แล้วเธอคิดดูว่าประตูต้องจำทั้งหมด12ประตูเว้ยแล้วถ้าเกิดแบบว่าแม่งสับสนอะ <laughs> ก็จะแบบสับสนเฮ้ยประตูนี้มันใช่อีประตูนั้นเอ๊ะมันคือเครื่องลำไหนแล้วคือประตูเขามาเป็นแค่ประตูนะเธอมาแค่ประตูแล้วก็มาแบบ เออแม่งเครื่องลำไหนวะ <laughs> เออแบบเอ้ยต้องเออต้องสมองแบบในสมองจะต้องมาพอปุ๊บต้อง match ให้ได้ว่าอ๋อ มันคือเครื่องลำนี้ มันจะต้อง verify ประตูแบบนี้ จะต้องเปิดวิธีการเปิดประตูแต่ละประตูไม่เหมือนกันนะ บางอันเปิดจากด้านอ่ะ handle อยู่ฝั่งนี้ บางอัน handle อยู่ฝั่งนี้ บางอันอ่ะต้องมีนู่นนี่นั่น คือเธอมันจุกจิกไปหมดอ่ะ เราต้องจำทั้งหมด 12 ประตู มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเครียดมาก แล้วก็จะต้องมีการสอบอพยพผู้โดยสาร สอบอันนี้ก็สอบนะ เออ อพยพผู้โดยสารว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราจะต้องอพยพผู้โดยสารให้ทันภายใน 90 วินาทีนะก็คือ 2 นาทีเนาะ ต้องอพยพผู้โดยสารออกไปให้ได้ทั้งหมด ซึ่งนั่นแหละเธอแล้วก็ต้องสอบอ่ะ เออ ก็ต้องสอบแบบว่าเฮ้ยเราต้องรีบอพยพผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยเธอ มันเป็นอะไรที่แบบสนุกและตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆ ได้เดี๋ยวม็อบจะเดี๋ยวถ่ายคลิปอะม็อบจะมีรูปให้ทุกคนดูนะว่าอย่างวันที่ม็อบไปลงในสระน้ำอย่างเงี้ยเธอมันแล้วลงในสระน้ำเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก คือแบบเราอะต้องคอยช่วยเพื่อนอะจะมีเพื่อนที่แบบเขาว่ายน้ำไม่เก่ง แล้วเราต้องคอยช่วยเขาอะดันขึ้นไปบนเรือแพใช่ปะแล้วพอวันรุ่งขึ้นอะม็อบแบบรู้สึกเจ็บ เจ็บหน้าอกเจ็บเจ็บตัวเหมือนแบบว่าเราดันเพื่อนขึ้นไปบนแพแล้วเราอยู่ข้างล่าง ข้างล่างน้ำใช่ปะเราก็ดันเพื่อนขึ้น แล้วเพื่อนก็แบบแล้วพอวันรุ่งขึ้นมารู้สึก ปวดตัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนแบบว่าหายใจไม่ออกหมายถึงหายใจไม่โล่งอ่ะ เราก็รู้สึกแบบ เออเธอมันเหนื่อยจริงๆนะเออนั่นแหละก็รู้สึกแบบ โอเคผ่านมาได้ ดังนั้นม็อบอยากจะฝากบอกกับทุกคนเนาะน้องๆนะคะ ว่าถ้าอยากจะมาเป็นแอร์ที่เขาเห็นเขาอ่ะเดินสวยๆอยู่ใน cabin เห็นแอร์เดินแต่งชุดสวย แต่งหน้าใส่ชุดยูนิฟอร์มเดินสวยๆอย่างเงี้ยกว่าที่เขาจะไปยืนตรงนั้นได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาผ่านการ train อย่างหนักหน่วง ผ่านช่วงเวลาที่อดหลับอดนอนมาแล้วแบบเป็นเวลาสาม บางสายการบินอ่ะ1 เดือน2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยบางสาย4ยาวไปถึง6 เดือนก็มีนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่อาชีพเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเดินสวยๆแล้วก็ไปเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่ม บนท้องฟ้ามันไม่ใช่นะคะ มันเป็นอาชีพที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร ถ้ามี อุบัติเหตุมีเหตุฉุกเฉินต่างๆ อย่างเงี้ย เราจะเป็นคนแรกที่รู้ว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ตรงไหนใช้ยังไง เอามาช่วยผู้โดยสารได้ยังไงเนาะดังนั้นนะคะม็อบอาจจะอยากจะฝากไปถึงคนที่แบบว่าชอบพูดว่า นางฟ้าหมายถึงแอร์โฮสเตสอะก็คือขี้ข้าบนเครื่องบิน คือในตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นใครเป็นขี้ข้าใครแล้วทุกคน ถ้าจะบอกว่าอ่ะ you เป็นพนักงานออฟฟิศ you เป็นขี้ข้าบริษัท หรือเป็นแม่ค้าเป็นขี้ข้า พนักเขาเรียกว่าขี้ข้าลูกค้า หรือถ้าเป็นพวกหมอพยาบาลข้าราชการ เป็นขี้ข้าคนป่วย เป็นขี้ข้าคนนู้นคนนี้ มันไม่ใช่อ่ะทุกคน คือทุกคนอ่ะเอาแรงงาน เอาเวลา เอาทักษะ เอาศักยภาพมาแลกกับเงินถูกไหมคะ ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าใครเป็นขี้ข้าใคร แล้วทุกคนก็อย่างแอร์ทุกคนอ่ะที่เขาสมัครเข้ามาเขาพร้อม เขามีจิตใจบริการเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้โดยสารทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่แบบว่าก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเหตุการณ์เนี้ยมีคน เราต้องช่วยปั๊มหัวใจ CPR กับลูกค้าคนหนึ่งขอน้ำเราต้องช่วยใครก่อน เราต้องช่วยคนที่แบบว่าต้องปั๊มหัวใจก่อนถูกไหมคนจะขอน้ำก็ต้องเราต้องเรียงลำดับความสำคัญแค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นแบบไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดกันเนาะว่าเออนางเป็นแบบว่าแอร์บนท้องฟ้าก็คือแบบพวกขี้ข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเขากว่าที่เขาจะมาเดินตรงนั้นได้ เขาผ่านการ train มาอย่างหนัก เขาผ่านการ train เขาผ่านแบบช่วงเวลาที่หนักในช่วงนั้นอะมาแล้วนะคะ มันจึงเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรอที่เขาจะได้ ใส่ชุดสวยๆแต่งหน้าสวยๆเดินอยู่ในสนามบินพอเขาผ่านการ train อย่างหนักมาแล้วไง แล้วเวลาอยู่บนเครื่องเนี่ยแอร์ไม่ได้นอนนะคะแอร์ไม่ได้แบบว่านั่งเฉยๆนะ ลูกค้าเนี่ยนอนอยู่บนเครื่องใช่ปะแต่เราจะต้องคอยเดินนะ คอยเดินอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้ลูกค้าโอเคไหมมีใครเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ต้องคอยดูแลความเรียบร้อยอะนะลูกค้าบางคนจะเอาน้ำเอากาแฟเอาน้ำอัดลมต่างๆขนมนะคะแล้วก็คอยบริการให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าลูกค้านอนแล้วแอร์จะนอนนะคะไม่ได้นะแอร์จะต้องคอยตื่นอยู่ตลอดเวลานะคะเนาะโอเคหวังว่าทุกคนนะคะคงจะเข้าใจ แล้วก็เห็นภาพมากขึ้นเนาะในการ train ในอย่างที่เห็นประสบการณ์เนาะของม็อบนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะถ้าใครชอบคลิปนี้อยากจะแชร์คลิปนี้นะคะให้กับ คนอื่นๆนะเพื่อนนะคะหรือน้องหรือใครนะที่อยากให้มีประสบการณ์เดียวกันนะคะก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะหรือว่าใครนะคะอยากจะกดติดตามนะคะเผื่อมีคลิปต่อไปนะคลิปหน้าๆนะคะคอยเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะคะโอเคแล้วกลับมาพบกับม็อบได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาอีกเรื่อยๆนะยังไงฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ